ช่อง kuleechannel ค่ะ คุรีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง และสวัสดี FC ต่างประเทศต่างแดน พี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างแดนทุกคนกำลังทำหน้าที่นะคะมื้อนี้เป็นวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะจากเหตุการณ์นะคะอุ๋งอิ๋งมีวาจาศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่นะคะ เป็นหยังจึงได้ตั้งหัวข้อนี้เนาะพี่น้องเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเด้อค่ะพี่น้องจึงได้มีภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเกิดขึ้นมานะคะพี่น้องพี่น้องคือสิเห็นนะคะอ่าพี่น้องมิตรหมอแคนนะคะพี่น้องมักฟังน้องอุ๋งอิ๋งออกมาร้องบ่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตบ่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าลำเพลินนะคะพี่น้องสุผู้สุคน FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาในมื้อนี้เข้ามาให้กำลังใจในช่อง kuleechannel คนศรีสะเกษเด้อค่ะก็มาเว้าสู่กันฟังเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งของเฮานะคะน้องอุ๋งอิ๋งเป็นผู้รู้ล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจริงหรือไม่นะคะก็จากการที่น้องปอมแปมนะคะนางเอกปอมแปมนะคะก่อนหน้านั้นก็จะเห็นว่านางเอกปอมแปมของเฮาไม่มีเสียงนะคะเรียกว่านางเอกใบ้นะคะนางเอกใบ้นั่นก็บ่เหตุต้นสายปลายเหตุก็คือการใช้เสียงมากเส้นเสียงแตกนะคะเนาะหมอก็เลยให้หยุดการใช้เสียงอยู่ประมาณสองสัปดาห์เนาะค่ะเนาะแต่ก็มาเกิดเหตุการณ์นะคะถึงผ่านมาประมาณสองอาทิตย์ได้นะคะตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภานะคะไปแสดงอยู่ที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์หม่องหนึ่งนะคะโดยที่หูเท่าบ่ถึงการนะคะน้องปอมแปมเพิ่นก็ได้ถ่ายเพิ่นว่าจะถ่ายคลิปน้องอุ๋งอิ๋งจักสิบคลิปแล้วถึงสิไปแต่งหน้านะคะมื้อนั้นเกิดเหตุการณ์จังใดพี่น้องฮู้บ่นะคะอ่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายวันนะคะซึ่งมีช่องต่างๆช่อง YouTube ต่างๆเพิ่นเอามาเว้าเพิ่นเอามาทำคลิปนะคะส่วน kuleechannel ก็มาคิดว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่นะคะน้องอุ๋งอิ๋งเห็นเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะซึ่งมีนะคะต้นโพสถานที่แห่งนี้นะคะป๋าโก้เพิ่นก็กำลังถ่ายทำคลิปคือกันนะคะเพิ่นก็ได้บอกน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาน้องอุ๋งอิ๋งพนมมือไหว้อย่าเฮ็ดเพิ่นเด้อขอโทษขออภัยต้นโพต้นนั้นนะคะแต่น้องปอมแปมก็ถามว่าน้องอุ๋งอิ๋งไหว้อีหยังน้องอุ๋งอิ๋งไหว้อีหยังถามอยู่นั่นนะคะจนอ่าพี่หมอนอิงได้บอกว่าขอร้องอย่าให้ฝนตกนะคะนึกว่าเห็นอีหยังนะคะวันนั้นน้องปอมแปมนางเอกปอมแปมได้ถามน้องอุ๋งอิ๋งจริงนะคะในคลิปของแม่บีก็มีเด้อค่ะเด้อพี่น้องลองเข้าไปย้อนเบิ่งเด้อค่ะนี่แหละคือเหตุการณ์ที่ น้องอุ๋งอิ๋งเหมือนว่ามีสัมผัสที่หกก็ว่าได้ เป็นผู้ที่ขอร้องว่าอย่าเฮ็ดเพิ่นเด้อเหมือนขอนะคะ เหมือนขอแล้วก็พนมมือไหว้ แล้วน้องเขาก็ทำหน้าแบบทำเป็นเหมือนอ่าเนียบเรียบนะคะ ไม่พูดไม่จานะคะ แต่ขอแล้วก็นิ่งนะคะ ในในภาพนั้นให้พี่น้องเขาไปดูย้อนหลังของอ่าคลิปของแม่บีนะคะอ่าแม่บีพ่อนุ่นนะคะเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายสัปดาห์แต่มือก่อนจะขึ้นพิธีบวงสรวงวันที่สิบสามอ่าน้องนางเอกปอมแปมก็ได้เอาชุดสีเขียวมาให้นะคะ ให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยนะคะ สีเขียวตัดเหลืองสวยงามมากน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ขอบคุณพี่ปอมแปมนะคะพี่ปอมแปมเป็นผู้ที่ผู้ที่มีจิตใจดีก็มอบชุดให้น้องในวันที่สิบสามแสดงที่อุดรธานีนะคะพี่น้องเลยกลายเป็นที่มาของหวยออกเลยนะคะเพราะว่าอายุของน้องอุ๋งอิ๋งเกิดวันที่สิบสามเดือนหน้านี้นะคะพี่น้องเฮ้านะคะแต่พอกันใช่ก็บอกน้องน้องปอมแปมว่าอ่านสิบสามเขาบ่ซื้อเขาให้ซื้อสามหนึ่งแต่น้องปอมแปมก็ไม่ได้ซื้อนะคะนี่ก็ย่ามคนเฮานะคะเนาะหลังจากเหตุการณ์ต่อมาน้องปอมแปมก็ได้เจออุบัติเหตุนะคะต้องเอารถเข้าอู่นะคะต้องเอารถเข้าอู่นี่แหละค่ะเพียงแต่เฉียดนิดหน่อยนะคะให้เหมือนเป็นการเตือนนะคะเพราะฉะนั้นน้องปอมแปมนางเอกของเฮาก็ต้องไปทำบุญสังฆทานหน่อยเด้อนะคะแล้วก็โชคดีตรงหลวงปู่เสือให้นะคะให้อะไรรู้ไหมคะให้หลวงปู่ทวดนะคะให้กับน้องปอมแปมนะคะนี่ก็ราคาไม่ต้องไปพูดถึงราคาพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับตัวเราเราต้องประพฤติตนเป็นคนดีเด้อพี่น้องเด้อมิตรหมอแคนพี่น้องเฮาที่เขามาเบิ่งในช่อง kuleechannel ก็จะเห็นว่าอ่าสิ่งอันนี้ที่เกิดมามันเกิดจากความบังเอิญนะคะอีกอย่างน้องปอมแปมนางเอกปอมแปมของเราก็เข้าสู่เบญจเพสนะคะเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในช่วงเบญจเพสจะต้องทำบุญนะคะถ้ามันดีก็ดีไปเลยนะคะอาจจะมีสะดุดบ้างก็ด้วยวาจาของน้อง อุ๋งอิ๋งของเราขอร้องไว้นะคะอย่าเฮ็ดเพิ่นเด้อนะคะเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งรักนางเอกปอมแปมเหมือนพี่สาวคนหนึ่งนะคะเพราะเป็นลูกของพ่ออะปะการชัยเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องเห็นบ่ค่ะนี่คือแต่บางอย่างบังเอิญจนเหลือเชื่อนะคะพี่น้องจนเหลือเสือเนาะค่ะว่าบังเอิญจริงบ่นะคะก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของบุคคลนะคะอ่าต้องใช้วิจารณญาณในการฟังเด้อค่ะเด้อว่าเรื่องนี้น่าเชื่อถือหรือไม่นะคะพี่น้องสังเกตว่าน้องปอมแปมของเฮาก็มีความเชื่ออยู่นะคะเนาะก็ สิ่งเหล่านี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ที่เขามาชมก็คือสิเคยเห็นนะคะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะแม้กระทั่งคนป่วยนะคะก็ขออธิษฐานโอมเพียงนะคะปรากฏว่าบางคนเดินไม่ได้ก็สามารถเดินได้บางคนมีโรคมะเร็งก็สามารถหายจากโรคมะเร็งได้นี่ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเห็นบ่นะคะความเชื่อของส่วนบุคคลสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นความมหัศจรรย์ใจจริงๆเด้อพี่น้องเด้อที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีกว่ามานะคะน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาเคยใส่ เสื้อที่ออกจะเป็นชุดนะคะออกโทนดำน้องอุ๋งอิ๋งก็ยังน้ำตาไหลนะคะนี่ก็สีดำของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะไม่ใช้นะคะสังเกตว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็มีแต่สีสดใสชุดของน้องตั้งแต่นั้นมาก็มีแต่ชุดสวยๆสีสดใสสีที่ทำให้น้อง ผ่องนะคะขาวออร่านะคะพี่น้องนะคะเหลือกับเห็นบอกค่ะบางคนก็ขอถูก เลขถูกใต้ดินนะคะถูกลอตเตอรี่นะคะอย่างเช่นพ่อที่ลำปางนะคะขออยู่ที่นี่น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้รางวัลก็คือมาลัยนะคะงวดก่อนๆนะคะรางวัลที่สามนะคะก็โอนก็โอนเงินมาให้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะนี่ก็คือความเชื่อนะคะสิ่งสิ่งเหล่านี้นะคะน้องอุ๋งอิ๋งมีวาจาศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่นะคะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อค่ะบางอย่างก็เป็นเรื่องจริงอยู่แล้วนะคะดูน้องป๋อมแปมนะคะน่ะตอนนี้รถก็ยังซ่อมอยู่นะคะที่ขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้ออ่าสาวน้อยน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยรัตนาภรณ์ของเรานะคะมีความมหัศจรรย์อยู่แล้วเป็นคนดีนะคะแล้วก็ร้องเพลงฟังแล้วเป็นอย่างจังขนลุกอยู่ข้างล่างคือเด็กหน่อยแต่ว่าเวลาขึ้นไปอยู่เวทีอีหลาหน่อยคือคืองามแน่นะคะห้องเพลงก็ดี ดีสะออนหลายสะออนสะออนนะคะนี่ล่ะขนลุกเลยนะคะนี่ล่ะคือเสียงร้องเสียงรำตาตึงมนต์ขลังให้ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามพ่อแม่ฮักสุคนนะคะรักอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะก็ขอให้อีหลาน้อยนะคะจงประสบความสำเร็จนะคะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ก็ดูน้องป๋อมแปมนะคะอย่างน้อยก็เบาบางลงนะคะอย่างน้อยก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อพี่น้องสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะสุดท้ายและท้ายนี้ช่อง kuleechannel ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนให้เฮงๆปังๆร่ำรวยนะคะอยู่ดีมีสุขแรงใดก็กดถึกใจกดคอมเมนต์ให้ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ